สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อมนะคะ IT City แล้วก็ CSC วันนี้อ้อมจะพาทุกคนนะคะ ไปบุกคลังสินค้า IT City นั่นเองสำหรับใครที่ตอนนี้นะคะ อยากจะใช้สินค้า IT มันจะเป็นสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ วันนี้ค่ะนะ ใครที่สนใจเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ www.itcityonline.com แต่ว่าไม่อยากจะรอสินค้ามาส่งที่บ้านเนี่ยต้องใช้เวลา 2-3 วัน ช่วงนี้ยิ่งมีข่าวอยู่ด้วยนะว่าแบบขนส่งนะคะ มีปัญหานะลูกค้าค่ะ สามารถเข้ามารับสินค้านะคะ ได้ด้วยตัวเองที่คลังสินค้าของเราเลย ซึ่งคลังสินค้าของเราค่ะจะอยู่ที่ปู่เจ้านั่นเองนะคะ กับสถานี BTS ปู่เจ้านั่นเองนะคะสำหรับใครที่นั่ง BTS มานะคะจะอยู่ที่ทางออก4นะคะ ที่อ้อมเดินอยู่ตรงนี้นั่นเอง ส่วนใครที่ขับรถมานะคะ จะอยู่ก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะคะ จะอยู่ด้านหลังของเรานะอย่าเลยขับไปปั๊มน้ำมันนะคะ อยู่ก่อนถึงปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ ทางสินค้าของเราจะมีสินค้าอะไรบ้างไปดูกันเลย เย้ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ลงจาก BTS สถานีนะคะ BTS สถานีปู่เจ้าทางออก4ก็จะเจอเลยนะคะ กับโลโก้สินค้าของคลังสินค้าของเรา ซึ่งใครที่สั่งสินค้านะคะใน www.itcionline.com ของเรา แล้วอยากจะรีบใช้สินค้าในวันนั้นเลย สามารถเข้ามารับสินค้าตรวจสอบสินค้า แล้วก็ดูสินค้าได้ด้วยตนเองได้เลยค่ะ ไปเลย นี่นะคะ ซึ่งทางสินค้าของเราค่ะ ก็จะยกสินค้าทั้งหมดที่เรามีจำหน่ายมาไว้ที่นี่เลยนะ ใครที่รีบใช้สินค้า อยากจะใช้สินค้าในวันนั้นเลย เจ้านายสั่งปุ๊บคอมพิวเตอร์เสีย อยากจะซื้อเครื่องใหม่ค่ะ ก็สามารถสั่งใน www.itcionline.com ของเราได้เลยนะ อารมณ์เหมือนไดทูเลยค่ะ สั่งในมือถือก็ขับรถกลับมารับได้เลยที่คลังของเรานั่นเอง สินค้าที่เรายกมานะคะ ก็จะมีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมาร์ทโฟนนี่ Oppo รุ่นใหม่กับ Reno 6Z 5G การที่ลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ แล้วได้มารับสินค้าด้วยตนเองเนี่ยจะทำให้สามารถเช็คสินค้าดูสินค้าได้ด้วยนะ ได้มาดูเลยว่าเจ้าเครื่องตัวจริงๆเนี่ยนะคะเขาดีขนาดไหน ถัดมาด้านนี้ค่ะกับเจ้า vivo นี่โอ้โหเรายกมาทุกแบรนด์เลยนะ ก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้เลยนะคะ เรามีจุดบริการแอลกอฮอล์นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยมั่นใจกับความปลอดภัยนะคะ ที่เรารองรับได้เลยนะคะซัมซุงรุ่นใหม่ด้านนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นจากทาง dtac ให้อีกด้วย รวมไปถึงลูกค้าเนี่ยที่สั่งออนไลน์แล้วอยากจะใช้บริการผ่อน 0% คุณก็สามารถใช้บริการผ่อน 0% โดยการมารับเครื่องที่โกดังของเราได้นะคะ หรือจะเป็น Realme รุ่นนี้นี่นะคะ เราก็มีรุ่นใหม่มาด้วย Realme 8 ถัดมาค่ะกับเจ้ามี่ของเรากับ Redmi Note นะคะ เครื่องนี้นั่นเอง แล้วก็มาในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนไปแล้วเราไปที่โน้ตบุ๊กกันบ้างโน้ตบุ๊กค่ะ ช่วงนี้หลายๆ คนจะ work from home แล้วก็เรียนหนังสือออนไลน์อยู่นั่นเอง อยากจะใช้โน้ตบุ๊กพอดีเครื่องเก่าพัง แต่ว่าต้องรีบสอบวันพรุ่งนี้เลย ไม่อยากจะรอให้สินค้ามาส่งถึงที่บ้าน ลูกค้าสามารถสั่งซื้อในออนไลน์นะคะ แล้วก็มารับได้เลยที่คลังของเราไม่ว่าจะเป็นนะคะ หัวเว่ยด้านนี้นี่ Dell โหหลากหลายรุ่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องของเรา pan สินค้าให้ดู ยังมีในส่วนของ HP หลากหลายรุ่นมากๆ สามารถมาดูสินค้ากันได้เลยนะคะ ก็ยังมีในส่วนของตัว HP Acer MSI ASUS ด้านนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะที่ใช้เป็นบริการ Drive Thru ก็คือสั่งในออนไลน์ แล้วก็มารับสินค้าที่คลังเนี่ย ลูกค้าก็จะได้เช็คสินค้าได้ด้วยตนเองด้วยนั่นเองนะคะ มันจะเป็นหน้านี้นะคะกับ Lenovo นะคะ ASUS หลากหลายรุ่นมาก ๆ เลย ในส่วนของอุปกรณ์เสริมค่ะ เราก็ยกมาด้วยว่าจะเป็นปรินเตอร์ ต้องปริ้นงานส่งอาจารย์ค่ะ ก็มีปรินเตอร์มาให้ด้วยนะ หลากหลายรุ่นมากว่าจะเป็น Canon Epson Brother ค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ HP นะคะ เราก็ยกในส่วนของตัวปรินเตอร์นะมาไว้นี่ด้วย แล้วก็ยังมีส่วนอุปกรณ์เสริมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดนะคะจาก Logitech ในส่วนของตัวเว็บแคมนี่มีหลากหลายรุ่นมากใครที่ถามถึงนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยจะต้อง work from home นะคะ จะต้องเข้าซูมหรือว่าจะต้องเรียนออนไลน์นะคะ ก็มีหลายรุ่นเลยนะ อันนี้รุ่นแรกก็จะเป็นลาปู นะคะ ถัดมาก็ยังมีอีกในส่วนของตัวหูฟังลำโพงนะคะ อันนี้จริงๆต้องใช้เลยนะสำหรับใครที่ work from home เรียนออนไลน์อยู่นะคะ หูฟังลำโพงต่างๆ ยังมีในส่วนของตัว watch นะคะ smart watch ตัวนี้นะ ก็จะได้ดูแลสุขภาพไปด้วยช่วงนี้เนี่ยหลายๆ คนก็จะเจอปัญหาสุขภาพเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะได้แบบว่าเป็นคอมประกอบไปเลยนะไม่อยากจะย้ายไปหลาย ๆ ที่นะคะ ด้านในเนี่ยเราก็จะมีส่วนของโซนคอมประกอบให้ด้วย ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยแนะนำอยู่ อยากจะประกอบคอมเอาสเปคแรงแบบไหนดีแบบไหนค่ะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ gaming นะคะ แล้วก็ยังมีทีวีจอยักษ์ใหญ่ของเราอยู่ด้านหลังอีกด้วยนะคะ จอมอนิเตอร์ต่าง ๆ ที่ยกสินค้านะคะใน www ITC ออนไลน์ของเรามาไว้ที่นี่เลยสำหรับใครค่ะที่อยากจะมารับสินค้าเองที่คลังสินค้าของเรานะคะ ย้ำกันเลยว่า search ใน Google ก็ได้ค่ะว่าคลังสินค้า IT City ปู่เจ้านะคะ ก็จะเจอเลยอยู่สถานี BTS ปู่เจ้านะคะ ก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะอย่าเลยนะ ส่วนใครที่เดินทางด้วยตนเองค่ะ สามารถนั่ง BTS มาได้เลยนะ สถานีปู่เจ้าทางออก4นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าช่วงนี้นะ ใครรีบใช้สินค้า ไม่อยากรอขนส่งกลัวสินค้าพัง อยากจะเช็คสินค้าด้วยตนเองค่ะ สามารถสั่งได้เลยที่ www.itc.online.com ของเรานะคะ แล้วก็สามารถขับรถค่ะมารับสินค้าด้วยตนเองมากมายแบบนี้เลยที่คลังของเรากับคลังสินค้า IT City ปู่เจ้านั่นเอง